เรามีภารกิจเยอะมากนะคะ วันนี้เรามาดูนะคะว่าการใช้ชีวิตนะคะเพื่อนอย่างไรในท่ามกลางผู้ติดเชื้อเยอะขนาดนี้วันนี้นะคะ ไปหลายที่มากนะคะ ไปธนาคาร ไปโรงพยาบาลแล้วก็ไป ห้างสรรพสินค้านะคะ เราไปดูกันนะคะไปค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะเพื่อนๆอุปกรณ์ หน้ากากต้องมีหน้ากากค่ะ ไม่มีหน้ากากเขาไม่ให้คุณเข้านะคะ แอลกอฮอล์นะคะ hand sanitizer นะคะ ก็คือเตรียมพร้อมไปกันค่ะ โรงพยาบาลที่นี่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เป็นโรงพยาบาล รัฐนะคะ ก็จะมีคลินิกหมออะไรต่างๆนะคะ เขาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มกันนะคะ โรงพยาบาลที่นี่นะคะ ห่างไกลจากบ้านพิมพ์นะคะ ประมาณห้านาทีนะคะ ไปดูด้านใน ด้านในโรงพยาบาลกันแล้วนะคะเพื่อนๆเงียบมากนะคะ แทบจะไม่มีคนนะคะ โรงพยาบาลคือเงียบมากนะคะเพื่อนๆไม่ค่อยมีคน ทีวีก็ไม่เปิดนะคะ รอกันต่อไปนะคะ มาธนาคารกันนะคะเพื่อนๆเงียบมากเหมือนกันนะคะ ธนาคาร ตอนนี้ เงียบสุดๆ เงียบกัน มากนะคะ จะมาซื้อกับข้าวนะคะเพื่อนตอนนี้ก็ คือทำ curbside pick up นะคะ เราสั่งทางออนไลน์แล้วเราก็มารับที่ร้านนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ พนักงานเขา จะเอาของใส่ที่หลังรถ คือเราไม่จำเป็นที่ต้องลงจากรถเลยนะคะ หากเราไม่สั่งแบบวันนี้มารับวันนี้อะไรต่างๆ จะไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ เรามาจอดรถก็จะต้องจอดตามนี้นะคะ พนักงานมารับออเดอร์นะคะ คราวนี้เราก็ต้องรอนะคะ อันนี้คือแต่ละป้ายนะคะ ที่คนมารับ คือตอนนี้ระบาดหนักมากนะคะ ใช้ชีวิตลำบากแล้วก็ยากมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่เราทำนะคะ ก็มาดูของกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ ที่ได้มาวันนี้ ของทั้งหมดนะคะ คือช่วงนี้ใช้ชีวิตลำบากมากนะคะ เพราะว่าอเมริกามีผู้ ติดเชื้ออันดับหนึ่งของโลกนะคะ เราซื้อของมาแล้วนะคะ เพื่อนก่อนที่เราจะเอาเข้าบ้านนะคะ ก่อนที่จะเอาเข้าบ้านเราจำเป็นที่จะต้องใช้แอลกอฮอล์นะคะ อ่า เช็ดออกให้หมดนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ตู้เย็นหรือว่าอะไรต่างๆเพื่อฆ่าเชื้อนะคะ อันนี้เป็น ชีวิตในอเมริกานะตอนนี้คือพิมพ์ทำแบบนี้มาตั้งแต่ เริ่มมีผู้ติดเชื้อแล้วนะคะ และตอนนี้มันมันหนักกว่าเดิมนะคะ โดยเฉพาะเท็กซัสรัฐที่อยู่เนี่ยคือ โหดมากนะคะ ก็ เอามาให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าความยุ่งยากของการใช้ชีวิตนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็เห็นกันแล้วนะคะ ว่าชีวิตเรามันลำบากลำบากมากนะคะตอนนี้นะคะ ในสถานการณ์ผู้ติดเชื้ออเมริกาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ก็ฝากเพื่อนกด subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ